ศึกกิลด์รอบนี้ก็จะเป็นบอส Principal Marionette ตัวเดิมนะครับ ความสามารถน่าจะคล้ายๆกับรอบที่แล้วนะ ก็คือประกอบไปด้วย A1 นะครับ จะเป็นการ summon หุ่นเชิดออกมาด้านหลัง แล้วก็เมื่อครบระยะเวลาที่กำหนดนะครับ จะสร้าง barrier ทำให้ลดความเสียหายเป็นจำนวนครั้ง skill ที่2นะครับ เป็นการให้มาริโอเนตออกมาเต้นรำสร้างความเสียหายกับศัตรูใกล้เคียง พร้อมลด attack ของศัตรูลง อันนี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ว่า skill ที่แรงจริงๆนะครับจะเป็น skill A3 อันนี้จะเป็นการสาดแสงนะครับ แสงบนเวที สร้างความเสียหายรุนแรงแก่ศัตรูทั้งหมด สร้างความเสียหายโบนัสแก่ศัตรูที่ติด debuff นะครับ ก็ตัวนี้จะต้องใช้ การกางอมตะนะครับของเจ้าเลฮัวในการป้องกันเพียงแต่ว่ามันจะมีจังหวะในการป้องกันระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไปสอนเทคนิคในการป้องกันให้แบบเป๊ะๆ ตัวนี้จะมี cooldown 10 25 วินาทีนะครับ ในหนึ่งการต่อสู้ประมาณ 2 นาทีนะครับ มันจะใช้ทั้งหมดประมาณ 3 รอบ แล้วก็ passive นะครับจะเป็นการลด EP เป้าหมายลงทุกครั้งที่สร้างความเสียหาย ก็คือจะโดนหลักๆจะเป็นพวกตัวแท้งแถวหน้านะครับ แล้วก็ตัว damage สำหรับ line up ทีมนะครับก็จะเป็นเจ้าไอทัสนะครับใช้แท้งแล้วก็กางเกราะ ตัว damage หลัก 2 ตัวก็จะเป็นลาเชลแล้วก็เอลเหมือนเดิมนะครับ จริงๆแล้ว 2 ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ตีบอสเกือบจะทุกตัวเลยก็ได้มั้ง แล้วก็จะมีเสริมนะครับเป็นเจ้า ชาเล่นะครับ ตัวนี้จะมากาง bookmark นะครับด้วย Awake ในแถวเดียวกัน แล้วก็ skill 2นะครับในการลด defense บอส 60% เลฮัวก็มากางมาตานะครับด้วย Blossom แล้วก็ชุบชีวิตได้ 1 รอบ ระดับตัว damage ของผมนะครับก็จะมีเจ้าเอลเป็น LR 3แล้วก็ลาเชล LR ไอทัส LR 1ชาเล่ UR 1แล้วก็เจ้าเลฮัวนะครับ SSR 1กลยุทธ์ใช้ได้ 2 แบบนะครับก็คือ Attack แถวกลาง Attack Speed นะครับ กับอีกอันนึงก็คือจะเป็น Attack แถวกลางกับ Critical ซึ่งผมลองแล้ว 2 อันนี้ไม่ค่อยต่างกันมาก แต่ว่า Critical อ่ะ ถ้าเกิดกรณีคุณดวงดีนะครับ จะมีโอกาสในการ boost damage ได้มากกว่า Attack Speed สั่งการ trigger จะเป็นเพิ่ม Attack Speed นะครับ โดยผมจะเอาเจ้าเอลมาไว้ตรงใจกลางนะ เนื่องจากว่าผมจะ auto ทั้งหมดนะครับ ไม่ใช้การ manual เลย มันก็จะมาลงที่เจ้าเอลแล้วก็จะมีผลไปถึงเจ้าลาเชลที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ultimate นะครับของเจ้าเอลเนี่ยผมลองทั้ง 2 แบบและ Blossom แรงตาม Attack แล้วก็ Awake แรงตาม Defense เจาะ Defense ได้เนี่ยไม่ค่อยต่างกันมาก แต่ว่าเท่าที่ลองมานะครับ Awake จะมีโอกาสในการ boost ได้มากกว่า Blossom เพราะผมไม่แน่ใจว่า status พื้นฐานบอสเท่าไหร่ แต่มันมีความสามารถนะครับ passive ในการเพิ่ม Attack Defense ทุกครั้งที่ได้รับความเสียหาย ก็เลยเดาว่า Defense มันน่าจะสูงกว่า แล้วก็มีต้านทาน CC ไอทัส Blossom กางเกราะ แล้วก็ลาเชลนะครับจะใช้เป็น Awake นะครับจะแรงกว่า Blossom นิดนึงเพราะว่าบอสมันไม่ติด stun อยู่แล้ว ชาเล่ Awake ในการแจก bookmark ให้กับแถวเดียวกันนะครับก็วางไว้แถวเดียวกับเอลลาเชลแล้วก็เจ้าเลฮัวนะครับ Blossom กางอมตะ เหรียญตาตัว damage อย่างเอลแล้วก็ลาเชลนะครับไม่ค่อยต่างกันมากก็คือ damage ultimate Attack Attack Speed แล้วก็ 2 ช่องสุดท้ายนะครับจะเป็นอัตราการเพิ่ม EP ถ้าได้ทั้ง 2 ช่องก็ยิ่งดีนะครับชาร์จได้ไวเช่นเดียวกันนะครับกับลาเชล ไอทัสกางเกราะให้หนาๆนะครับด้วย Defense แล้วก็อัตราการเพิ่ม EP ชาเล่จะฮิวแรงตามค่า HP ของตัวเองนะครับ แล้วก็ตัวรองจะเป็นปริมาณการฟื้นฟู ปริมาณการเพิ่ม EP เลฮัวเช่นเดียวกันนะครับฮิวแรงตาม HP แล้วก็ปริมาณการฟื้นฟูกับอัตราการเพิ่ม EP แล้วก็ถ้าเกิดมีติด Attack Speed มาด้วยก็ได้นะครับ หลักๆแล้วบอสตัวนี้นะครับจะเน้นการเอาชีวิตรอดเป็นหลักนะ แล้วก็ boost damage ให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทีนี้มาดูแบบที่กันท่าที่ 3 ไม่ได้ก่อนนะครับ เริ่มต้นมานะครับ ปรับความเร็วที่ระดับ 3 แล้วก็ปิด auto เลฮัว
現実
ดูที่ skill 3 นะครับ
文化的に
เดี๋ยวจะให้ดู 2 จังหวะนะครับ กด
重くなって
ultimate ของเลฮัวนะครับอมตะตอนที่ 1 วิกับ 0 วิจะป้องกันไม่ทัน
今さら気づいても遅い。迅速第二だ。どうじゃ知識しよう。現実
รอบแรกนะครับ กดตอน 1 วินาทีที่ท่า 3
第二だ。ここ
1 วินะครับ
広範囲ダメージ。海の広さ17ページ17ページ。
อาจจะเห็นว่าโดน damage ไปนะ แต่ว่ารอบแรกมันจะไม่ค่อยแรง
今体が重くなってきた。
ต่อไปนะครับรอบที่ 2 เป็น 0 วิพอดี
知識しよう。緊急許可。真の4行目。文化的に現実にちょっと17。これはさそう諸君
0 วิพอดี
後半やここ海を相手に迅速隙あり。こや4行目やこれはさすがに予想外です。17海の広さが身に染み迅速。ちょっと失礼します。諸君
ทีนี้ดูรอบสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
深海
กดตอน 0 วิ
安心して戦ってお楽し第二
เห็นไหมจัดการไม่ได้
開け
มันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับตามเฟส เพราะฉะนั้นการกดตอน 1 วิกับ 0 วินะครับ ถือว่าการท่าที่ 3 ไม่ได้
海を相手に
ฉะนั้นยอมแพ้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการกดที่ถูกต้อง เริ่มมานะครับ ปิด auto เลฮัว แล้วก็ดู cooldown นะครับ skill 3 พอเป็นเลข 0 ปุ๊บ เลข 0 หายกด ulti ได้เลย
今さら気づいても
keyword คือ 0 หายนะครับ
知識しよう。
0 หายเลฮัว
これはここ東西知識おとなしくしてて。
0หายเลฮัว
安心。諸君
จะป้องกันได้พอดีนะครับ เห็นไหมจะไม่มีตัวไหนเลือดลดเลย
真の恐怖迅速。
ผมลองมาแล้วความเร็ว 1 ความเร็ว 2 อาจจะไม่ทันนะ มันจะมีช่วง delay แค่เสี้ยววิอ่ะ
これが海の生命。
ความเร็ว 3 แล้วก็กดเลฮัวตอนเลข 0 หายอ่ะ จะเป็นจังหวะที่ดีที่สุดในการป้องกันได้ทั้ง 3 รอบ ซึ่งถ้าเกิดคุณการท่า 3 ไม่ทันนะครับ จะตายหมด
体が重くなってきた。
0 หายเลฮัว
安心してここや海の広
เห็นไหมเลือดไม่ลดเลย
迅速。ちょっと失礼します。団形だ。体が重くなってきた。
นี่รอบสุดท้ายนะครับ
海を相手に迅速。第二このモラルハザー。知識しよう。緊急。
17
ศูนย์หาย
ここの要塞
เลหัว
後半
เรียบร้อยนะครับ
第二
การได้ทั้ง3รอบ
第二
ที่เหลือก็อยู่ที่ damage ของเอลกับราเชลแล้ว
諸君
ช่วงนี้จะช่วยกดเสริมไปก็ได้นะให้เร็วขึ้น กด manual นะครับของเอลกับราเชล
今更気づいても遅いんです。
แล้วก็รอบสุดท้ายนะครับไม่ต้องใช้อมตะแล้ว
持ちこたえられないだろう。
แต่คุณสามารถใช้อมตะนะครับก่อนจบได้เพื่อช่วยลด
ダメージ
damage นะจากท่าอื่น
海を相手に戦ってるよ。これはさすがに予想。海の広現実になーれ。
เรียบร้อยนะครับ11ล้าน อันนี้บันทึกไปเลยแล้วกันนะถือว่าเป็นรอบที่ผมได้สูงสุดแล้ว
つまらん。こやつらは魚の餌にもならん。
damage หลักนะครับก็จะเป็นเจ้าเอลอเวกแล้วก็ราเชลนะครับอเวกอันดับ2ทีนี้ลองอีกรอบนึงนะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับจาก Attack Speed ไปเป็น Critical บ้าง ที่เหลือเหมือนเดิมนะครับสั่งการ แล้วก็ Ultimate เหมือนเดิมทุกอย่าง
10
อย่าลืมนะครับ Setting จะเป็นความเร็ว3นะจะเหมาะที่สุด
生かされろ。諸君の知識10やおとなしくしてて。今さらよ迅速現17知識し痛いの痛いの。や現実。今さら気づいても海の広さが身にしここ
ศูนย์หายเลยหัว
安心して戦っ4行
อันนี้ถ้าใครสามารถกด auto ไม่ใช่
目どうじゃ
manual นะครับของสั่งการได้เนี่ย
高速どうじゃ。
ก็จะได้ damage ที่ดีขึ้นนะให้มันลงที่เอลกับราเชล
これはさすがによ。これが海の生命力と現実17おとなしくしててください。文化的に有罪。
แต่ผมชอบ auto ไง เตรียมตัวนะครับศูนย์หาย
これが海。開け知識の門。今さら気づいても海の
เลหัวกดย้ำๆไปเลยนะ
安心して戦ってください。
โอเคเรียบร้อย
迅速。
จังหวะมันจะเร็วมากๆนะครับคือเป็นแสงลงมาแวบเดียวอ่ะเสี้ยววิเลย
海を相手に戦ってるよ。や
ถ้าไม่กดตรงตามจังหวะนี้จะกันไม่ได้
海を
ก่อนหน้าก็ไม่ได้นะครับ
今さら気づ
หลังช้าไปนิดเดียวก็ไม่ได้
高速
รอบสุดท้ายนะครับเตรียมตัว
現実になーれ。海や
ศูนย์หาย
開け
เลหัว
知識の門よ。安心。今さら気づいても現実にどうじゃ。
เรียบร้อยนะครับการได้ครบ3รอบ คราวนี้จะเป็น critical นะ critical อาจจะได้ damage มากขึ้นเพราะว่ามันมีโอกาสในการ boost damage มากกว่าตัว Attack Speed ไง Attack Speed มันค่อนข้างตายตัวแต่ว่าคีย์มีโอกาสเห็นไหมไป11ล้านแล้ว รอบสุดท้ายนะครับอนามตะไปได้เลย
後半ダメージ
โอเค12ล้านแล้ว
海の広さ開け
แสดงว่า critical มีผลมากกว่าเนาะ
知識の門よ。これはさすがに予想外でしょう。
เรียบร้อยนะครับรอบนี้ได้12ล้าน รอบนี้ก็บันทึก
つまらん。こやつらは魚の餌にはならん。
รอบนี้เอลนะครับทำไปได้ค่อนข้างเยอะ ก็จะบอกว่าเคยลองเปลี่ยนเจ้าชาเล่นะเป็นตัว buff ตัวอื่นแล้ว ก็ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ แล้วก็มีโอกาสในการตายสูง ก็คือบอสตัวนี้มันยิงแรงพอสมควรนะ ไม่ใช่แรงแค่ท่า3ท่าเดียว มันแรงเกือบทุกท่าแหละ ถ้าเกิดเราไม่มีทั้งตัวที่อมตะแล้วก็ตัว heal เสริมมันจะค่อนข้างยื้อลำบากสำหรับระดับเลเวลประมาณนี้นะ เอลราเชล180แล้วก็มีเจ้าไอทัสนะครับ170ที่เหลือ170หมดเลย เดี๋ยวลองดูอีกสักรอบนะครับ จะเปลี่ยน ultimate ของเจ้าเอลเป็นบอสซัมดูบ้างนะครับ วิธีการกดเหมือนเดิม ปิด auto
持ちこたえられ。そのモラルハじゃあちょっと失礼。今さら気づいても遅い。高速。少し静かにしていただけませんか。はっ。10し開け。知識のいたかれろ。
ศูนย์เลหัว
安心して戦ってください。知識しよう。緊急。
เนี่ยผมรอมาประมาณ10กว่ารอบแล้ว จังหวะนี้จะเป๊ะที่สุด ความเร็ว3 ศูนย์หายเลหัว
これが海の生命。知識しよう。どうじゃ、ちょっと。今さら気づいても、ここ体が重く。4行目。4行目。
เลหัว
安心して戦って。4。真の恐怖。17。高速。
สำคัญคือให้เอลกับเจ้าราเชลรอดให้ได้จนจบเลยนะ
これは17 初夏の知識
ปกติอะเจ้าราเชลมีโอกาสตายได้นะ
レベル
ถ้าเกิดจังหวะไม่เป๊ะอะ
現実。ここおとなしくしてて。どうじゃ。第二段落。
เลหัว
真の恐怖はここ。
ทำไมเดี๋ยว
広範囲だ。
จะทันไหมเนี่ย ทันไหมโอเค
海を相手に戦っ
พอดีมีคนมา
いたかれ。
มี skill มาแทรก2ตัว เกือบไม่ทัน
迅速。これが海の生命力。今さらどうじゃ。いたかれ。ちょっと失礼します。開け。現実にな。真の恐怖は迅速。現実だ。広範囲ダメージ。今さら気づいても遅い。
เห็นไหมรอบนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าบอสซัมมันเบากว่าอาเวค่อนข้างเยอะสำหรับเจ้าเอล เพราะงั้นรอบนี้ไม่บันทึกนะครับ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการทำแต้มในศึกกิลด์ Principal Marionette สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ